สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะก็ พบกับ PangTon Healthy and Beauty นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของกรุ๊ปเลือดต่อนะคะ ว่าเราควรต้องทานอาหารอะไรนะคะ ตามหลักการนะคะที่ได้พูดถึงในหนังสือ Eat Right for Your Type นะคะที่เราพูดถึงไปแล้วนะคะ คือกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B นะคะ ทีนี้PangTon นะคะก็จะพูดถึงกรุ๊ปเลือด O ค่ะ ค่ะสำหรับกรุ๊ปเลือด O นะคะเขาบอกว่าเป็น High Protein นะคะ ก็หมายความว่า เขาจะมี น้ำย่อยในกระเพาะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกรดสูงนะคะ สามารถที่จะย่อยอาหารชนิดพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะเนื้อแดงได้อย่างดีนะคะ แต่ว่าค่ะ เขาจะมีระบบการเผาผลาญที่ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ระดับฮอร์โมนของไทรอยด์เนี่ยไม่ค่อยดีจึงทำให้เขาเนี่ยอ้วนง่ายนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเลือดแข็งตัวช้าค่ะ ซึ่งอาหารที่เหมาะสมนะคะกับกรุ๊ปเลือด O นะคะ ก็คือสามารถที่จะทานเนื้อแดงได้ตามใจชอบเลยค่ะ แม้น่าอิจฉามากเลยนะคะกรุ๊ป B และกรุ๊ป A เนี่ยค่อนข้างอิจฉาเลยค่ะ คือเขาจะกินอาหารทะเลนะคะ ได้เป็นประจำเลยเพื่อที่จะป้องกันโรคเลือดที่ไม่แข็งตัว แล้วก็อาการของไทรอยด์ที่พูดถึงนะคะ เพราะว่า ในอาหารทะเลเขาก็จะมีพวกไอโอดีนนะคะ ก็จะไปช่วยในเรื่องของ ปรับสมดุลฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ และนอกจากนี้ก็ให้ระวังเรื่องไขมันและคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ สามารถกินพวกนมเนยไข่ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ ถ้าไม่อยาก อ้วนมากจนเกินไปนะคะ คืออยากผอมค่ะ เรามีเคล็ดลับดีๆก็คือจะต้องหลีกเลี่ยงการทานพวกแป้งสาลีนะคะ หรือว่าเป็นพวกข้าวโอ๊ตแล้วก็พวกถั่วต่างๆค่ะเพื่อนๆคะ และนอกจากนี้นะคะ สามารถที่จะรับประทานผักได้เกือบทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะพวกผักบรอกโคลีผักโหมนะคะ ซึ่งก็จะสังเกตว่าจะเป็นผักพวกค่อนข้างสีออกเขียวๆนะคะ ก็จะมีพวกวิตามินเคค่อนข้างสูงช่วยในเรื่องของป้องกันเลือดแข็งตัวนะคะ และนอกจากนี้นะคะ พวกผักตระกูลที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็อย่างเช่นพวกกะหล่ำปีนะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อไทรอยด์ได้นะคะ และสามารถรับประทานพวกเห็ดหอมนะคะ มะกอกดอง จะทำให้ พวก มะเขือเทศหรือว่าฝรั่งมันฝรั่งอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีผลต่อพวกข้อกระดูกได้ค่ะ แล้วก็ผลไม้ทุกชนิดสามารถที่จะรับประทานได้นะคะ แต่ก็ให้หลีกเลี่ยงพวก ที่มีภาวะทำให้กรดสูงนะคะ อย่างเช่นพวกเกรปฟรุตหรือว่าเป็นพวกตระกูลส้มอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ พวกชาสมุนไพรที่รับประทานได้ดีนะคะ ก็อย่างเช่นพวกเปปเปอร์มินต์อย่างนี้นะคะ และเครื่องดื่มที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อนๆก็คือพวกเบียร์ค่ะ คนที่ชอบรับประทานเบียร์นะคะ ก็เพลาๆลงหน่อยนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็พวกชากาแฟอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไปเพิ่มกรดในกระเพาะของเรานะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เป็นกรดมากเกินไปนะคะ และนอกจากนี้นะคะ คนกรุ๊ปเลือด O นะคะ สามารถที่จะ ทานเกี่ยวกับพวก ที่พูดถึงไปก็คือพวกเนื้อแดงหรืออะไรต่างๆนะคะ และนอกจากนี้นะคะ อาหารที่กรุ๊ป O นะคะ ควรจะต้อง ใส่ใจนะคะ เป็นพิเศษก็ที่พูดถึงไปแล้วเบื้องต้นนะคะ พวกอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆที่จะมีพวกไอโอดีนนะคะ เพิ่มการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งจะช่วยให้เกิดการควบคุมนะคะ เกี่ยวกับน้ำหนักของคนกรุ๊ปเลือดนี้ให้คงที่ เพราะถ้าหากไทรอยด์ไม่คงที่ก็จะทำให้เรามีอาการที่จะอ้วนได้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็เนื้อสัตว์ก็ทานได้แทบทุกชนิดนะคะ ก็ยกเว้นพวกหมูห่านแฮมเบคอนนะคะ อย่ารับประทานมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อาหารทะเลก็อย่างเช่นพวกปลาทูนะคะ หรือว่าเป็นพวก ปลาที่มาจากทะเลน้ำลึกอย่างเช่นพวกแซลมอนอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างดีนะคะเพื่อนสามารถที่จะรับประทานได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะที่ PangTon พูดถึงไปนะคะ เรื่องของ เครื่องดื่มอะไรต่างๆนะคะ ควรจะต้องเลิกดื่มกาแฟตอนเช้าๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะยิ่งจะทำให้เป็นการเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารได้นะคะ เคล็ดลับของการไดเอทก็คือว่า ระหว่างช่วงไดเอทควรหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกธัญพืชขนมปังหรือ มันจะทำให้น้ำหนักเรามันอ้วนง่ายขึ้นนะคะเพื่อน แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นกีฬาที่ค่อนข้างออกแรงได้มากๆนะคะ อย่างเช่นการวิ่ง ขี่จักรยาน เต้นแอโรบิก ว่ายน้ำ แล้วก็ มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยแบบ เผาผลาญได้ดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็สรุปแล้วก็คือว่ากรุ๊ปเลือดนี้เป็นกรุ๊ปเลือดที่สามารถที่จะรับประทานพวกเนื้อได้ค่อนข้างดีกว่ากรุ๊ปอื่นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกรุ๊ปเลือดที่เป็นกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปแรกๆนะคะ ที่มีการเกิดขึ้นมาของกรุ๊ปเลือดนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับใช้ในชีวิตนะคะ ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะคะ ก็ลองเอาไปปรับแล้วกันนะคะเพื่อนๆวันนี้PangTonนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยส่งต่อแชร์ต่อนะคะ หรือว่าจะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อที่จะให้PangTonทำคลิปดีๆอย่างอื่นนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ